ในเรื่องของการปลุกเสกก็เห็นจะมีแต่พระเอื้อมเท่านั้นที่พอจะฝากฝังได้ นี่คืออมตะวาจาอันเป็นนิรันดร์ที่ พลตำรวจตรีขุนพันธ์รักราชเดชได้เคยกล่าวเอาไว้นะครับ นี่คือเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดพ่อท่านเอื้อมวัดบางเนียน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แท้ทันพ่อท่านด้วยนะครับ พ่อท่านเอื้อมกตปุญโญพระเกจิอาจารย์จอมขมังเวทเจ้าอาวาสวัดสุวรรณจตุพลปันนารามนะครับ หรือว่าวัดบางเนียน ตำบลแม่เจ้าอยู่หัว อำเภอเชียงใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ศิษย์สายบรรพชิตอาวุโสที่สูงด้วยพรรษายุการ หนึ่งร้อยแปด ปีนะครับ เพชรแท้แห่งลุ่มน้ำปากพนัง ที่เป็นศิษย์เขาอ้อสายตรงร่วมสำนักกับคุณตาขุนพันธ์อีกท่านหนึ่งนะครับ พ่อท่านเอื้อมกตปุญโญจริงๆแล้ว เป็นชาวจังหวัดสงขลานะครับ บิดานับถือศาสนาอิสลาม มารดาเชื้อสายจีนนะครับ นับถือศาสนาพุทธ พ่อท่านเอื้อม ชาติภูมิเป็นคนจังหวัดสงขลา เกิดที่ตำบลบ่อยางนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บิดาของท่านรับราชการอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เป็นทหารรักษาพระราชวัง ส่วนคุณย่าก็เป็นหญิงที่เก่งในวิชาอาคมนะครับ ประสบการณ์ชีวิตในวัยหนุ่มเคยเป็นครูสอนหนังสือเด็กๆมาก่อนนะครับ ครั้นลาจากครูก็เที่ยวเตะไปตามสถานที่ต่างๆ จากบ้านเกิดเมืองสงขลาขับรถเมล์บ้าง สมัครฝึกหัดมวยขึ้นชกตามเวทีต่างจังหวัดบ้าง หันไปเล่นหนังตะลุงบ้าง เล่นมโนราบ้าง ในระหว่างที่เที่ยวเตร่ไปตามถิ่นต่างๆนะครับ ก็ได้พบกับพระอาจารย์เก่งๆหลายรูป รู้ว่าที่ไหนมีอาจารย์ดีอาจารย์เก่ง ก็จะไปขอเรียนวิชาอาคมจากเหนือกลางอีสานใต้หลายจังหวัดเลย ก่อนอุปสมบทนะครับ พ่อท่านเอื้อมเคยเป็นเสือเก่ามาก่อน เคยไปอยู่ที่เมืองสุพรรณบุรีนะครับ ได้รู้จักกับเสือดำ เสือใบ เสือมเหสวน และเหล่าเสือเสือในจังหวัดสุพรรณบุรีมักจะเรียกท่านว่าพี่ใหญ่นะครับ เพราะว่าอายุมากกว่าคนอื่นๆทั้งหมด ชีวิตเร่ร่อนของพ่อท่านก็เหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ไปที่ไหนก็เปลี่ยนชื่อเสียงเรียงนามไปเรื่อยๆ บางครั้งต้องทำตัวเหมือนคนบ้าเสียจริตนะครับ ไว้หนวดเครารุงรัง นุ่งกางเกงขาดเสื้อขาด เพราะว่าต้องคอยหลบหนีตำรวจที่ติดตามอยู่ตลอดเวลา เที่ยวไปทุกที่ที่มีประสบการณ์ชีวิตโชคโชนนะครับ จนกระทั่งมีครอบครัวจึงได้เปลี่ยนชื่อว่าเอื้อมตั้งแต่นั้นมานะครับ พอท่านมาคิดได้ว่าการใช้ชีวิตอย่างนี้ไม่ดีนะครับ ถูกตำรวจคอยตามล่าทุกที่จึงตัดสินใจไปกราบพ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เมื่อไปกราบท่าน ท่านพูดว่าบวชเถอะลูก บวชแล้วจะดี พ่อท่านเอื้อมตัดสินใจอุปสมบทนะครับเมื่ออายุ หกสิบห้า ปีเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้า นาที ณ พัทธสีมา วัดปากเชียง อำเภอเชียงใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช และก่อนบวชนะครับท่านได้บอกว่าถ้าบวชกับพระรูปไหนจะไปสึกกับพระรูปนั้น ในที่สุดท่านก็ได้อุปสมบทกับพระครูถาวรบุญรัตน์นะครับ ในเวลาต่อมาท่านพระครูถาวรบุญรัตน์ได้มรณภาพลง พ่อท่านเอื้อมจึงลาสิกขาไม่ได้นะครับ ในระหว่างที่ท่านได้ธุดงค์นะครับพ่อท่านเอื้อมได้สร้างวัดตามสถานที่ต่างๆรวมทั้งหมดเจ็ดวัดได้แก่วัดท้ายทะเลอำเภอเชียงใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วัดสายไทย อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ สำนักสงฆ์เขาวงแหวนอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง วัดบางเนียนอำเภอเชียงใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช สำนักสงฆ์คลองสะเดาอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับ สำนักสงฆ์เนินธรรมังอำเภอเชียงใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชและสำนักสงฆ์ควนเขาดินอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ พ่อท่านเอื้อมกตปุญโญเป็นพระเกจิอาจารย์เพชรน้ำหนึ่งของภาคใต้นะครับที่มีตบะบารมีอันสูงยิ่งวัตถุมงคลที่พ่อท่านอธิษฐานจิตหรือปลุกเสกจะมีอิทธิปาฏิหาริย์และประสบการณ์ทางด้านคงกระพันแคล้วคลาดคุ้มครองโชคลาภและเมตตามหานิยมซึ่งเกิดขึ้นกับผู้ที่นำไปบูชาจนนับครั้งไม่ถ้วนนะครับ ศิษยานุศิษย์ผู้ศรัทธาและบุคคลทั่วไปจึงเคารพนับถือศรัทธานะครับเสาะแสวงหาวัตถุมงคลของพ่อท่านเอื้อมไว้บูชาไปคารวะกราบไหว้พ่อท่านเอื้อมกันมากมายตลอดเวลานะครับ ผมเปิดแบ่งให้บูชานะครับถ้าท่านใดสนใจก็สามารถทักหาผมได้ทาง ไอ ดี บ้านเขียวที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอให้ทุกคนรวยๆนะครับ